Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Ro M ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Lord Knight ของผม ซึ่งเป็นตัวแรกที่ผมเล่นในเกมนี้นะฮะแล้วรู้สึกว่าชอบมัน อันนี้ขณะนี้ผมน่ะได้เล่นสาย AGI นะครับ สายตีเร็ว ตี crit AGI Luck นะครับ มาดู status กันตรงนี้ผมได้ ลง strength ไว้ที่ 99 ครับ AGI 60 luck 59 เลเวลอยู่ที่ 95 ครับ job 64 ทีนี้มาดูอุปกรณ์กัน มือผมใช้เป็นมือทองครับ ยังไม่ได้เจาะ อัพขั้น 2 ไว้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะสุ่มยังไม่ได้สุ่ม op เลย ก็จะเป็นเสื้อเกราะก็จะเป็นเกราะ หนังสัตว์ครับ ที่บวก AGC คิ5เลือด 800 ผม อัพขั้นไว้ถึงขั้นที่ 6 ครับ แล้วก็ใส่การ์ดเป็น Archer Skeleton Down นะครับ บวก Strength 2 ATK 5% โอเค ไปดูชิ้นต่อไป จะเป็นคุมฟ้าครับ อัพขั้น 3 ไว้เฉยเอาATK Speed 2% กับ ATK สวมใส่ อีก 3% เป็น 5% นะฮะ ออปชั่นสุ่มมาเป็น Crit Damage 6.5% รองเท้าเป็น Rune Boot ครับ ต่อไปเป็นแหวน Strength แหวน Strength ผม สุ่มได้อิดแล้วก็ตีใกล้ 2.5 ครับ อันนี้จะเป็นการสุ่มที่ดีที่สุดของผมละ แล้วได้ ATK Speed สวมใส่ ATK Speed ก็จะเป็น 3.8% อัพไว้ที่ขั้น 4 พอแล้วครับ ไม่อัพขึ้นละ งบมันจะเยอะเกินไป อันนี้จะเป็นการ์ดที่ผมใส่จะเป็นการ์ดไม้ยกเยก เพิ่ม damage สุดท้ายครับ 1 นาที ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลย ต่อไปเป็น เครื่องประดับ Fairy บวก 6 เช่นกัน ตอนนี้ผมจะ เอาได้แค่อีก3ครับ ซื้อมาแล้วมันสุ่มได้ แต่ยังไม่ได้อัพขั้นนะครับ ทีนี้ผมใส่การ์ดเป็น Global บวก Strength 4 แล้วก็ crit 10 โอเคทีนี้ไปดูกันที่ส่วนหางผมเป็นปุริกุพีชะครับ ก็ประมาณนี้ ออฟเป็น ATK 14 หลังอันนี้ผม craft เองเลยครับ สร้างเองเลย ผมไม่รู้ว่าคุ้มไหมค่า craft ค่าสร้างทั้งหมด 22M ตอนนั้น แต่ขายได้ 14M แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซึ่งมันต้องตีบวก ซึ่งกิลผมที่ผมอยู่นี้ยังไม่สามารถตีบวกได้ครับ ในส่วนหลังนี้จะเป็นหลังเพน5ครับ status 1 M เพน5%ค่อนข้างที่จะแรง ส่วนปากนี่เป็นปาก กิจกรรมครับ คาฟา ผมได้มา อันนี้จะบวก ATK 20 แล้วก็ ATK 4% ทีนี้ผมไปสุ่มออฟแมวได้ ATK 42 ผมพอใจแล้วครับ ต่อไปจะเป็นใบหน้าครับ ใบหน้ากาชาใหม่ครับ อันนี้ผมสุ่มไป ประมาณ ใช้ประมาณ 200 แมวถึงจะได้ ค่อนข้างที่จะ ฉีกหัวใจผมเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็ไปออฟแมวมาเป็น ATK 39 ครับ ส่วนหมวกผมใช้เป็นหมวกเขากวางครับ สร้างความเสียหายระยะประชิด 5% ครับ แล้วก็เมื่อ Strength ถึง 200 นะครับ จะได้ Ignore Defense 5% หรือเจาะเกราะ 5% ครับ ตัวนี้ผมไปออฟแมวมาได้ ATK 35 วิท9 แล้วก็ สวมใส่ ความเร็วสวมใส่บวก 1% ครับ ตอนนี้มาดูตัวนี้กันผมเก็บตังค์นานมากกว่าจะได้ ก็จะเป็นดาบดาวตกครับที่ผมเอามาใช้ combo กับมือทองนี่นะครับ ผมไปซื้อมาบวก 5 ในราคาที่ 28M ครับ บวก 5 ครับ ผมดึงมาจาก Exchange มาดู stat ของมัน เป็นธาตุ Holy นะครับ เมื่อโจมตีปกติทั่วไปมีโอกาส 8% ที่จะใช้ Fallen Star หรือดาวตกของเรานั่นเองทำให้เป้าหมายรวมถึงเป้าหมายอื่นๆที่อยู่บริเวณรอบตัวเรานะครับ ได้รับความเสียหายธาตุ Holy ด้วย และดาวตกก็จะตกอยู่ใส่ monster ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ แล้วก็ทุกๆ refine บวก1ความเสียหายจากการโจมตีปกติ ของประเภท Swordsman เพิ่มขึ้น 5% Fallen Down ก็คือหรือดาวตกสร้างความเสียหายเพิ่มบวกอีก 5% นะครับ ออฟแมวของผมจะเป็น ATK 34 Damage อีก 3% นะครับ แล้วก็ฮิต3อันนี้ไม่ได้อัพขั้นครับ แต่ตอนนี้ใส่การ์ด ใส่การ์ดสร้างความเสียหายต่อ monster ธาตุน้ำ 20% ผมใส่ 2 ใบครับ ก็ประมาณนี้ครับของสวมใส่ ตัวนี้ Lord Knight ผมตัวนี้สามารถขึ้น100ชั้นได้ไม่ถึงชั้น 70 ทีนี้เราจะมา ดูการเจริญเติบโตของ Lord Knight ตัวนี้กันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เป้าหมายต่อไปของผม ตอนนี้ก็คือผมจะ เก็บเงินซื้อการ์ดวัวครับ2ใบมาใส่ แล้วทีนี้มาดูกัน ว่าผมจะสามารถขึ้นไปถึง ชั้นที่ 70 หรือมากกว่านั้นได้หรือไม่นะฮะ ก็ขอบคุณ สำหรับการรับชมรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ขออภัยในความที่ เป็นคลิปแรกของผมที่ผมทำ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเกมนี้พอสมควร ซึ่ง Ragnarok Mobile นี่เป็นเกมแรกที่ผม รู้จักกับ Ragnarok จริงๆนะฮะ ส่วนใน Rag ใน PC นี่ผมเล่นไม่เป็น แต่เพื่อนๆบอกว่า มันคล้ายๆกันนะครับ ก็ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่า เนื่องจากเล่นในมือถือได้ด้วย แล้วก็ สะดวกเล่นได้ทุกที่ โอเค งั้นผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ